มาต่อกันอีกเรื่องดีๆนะครับกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กยากจน CCF ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเขาได้มีการร่วมกันนะครับกับ Children Mind ครับจัดกิจกรรมให้เด็กๆได้ฝึกการใช้กล้องถ่ายภาพเพื่อสะท้อนนะครับความเป็นตัวเองนะครับแล้วก็เรื่องราวภายในชุมชนบอกเล่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวให้คนอื่นได้รู้จักผ่านมุมมองของพวกเขาครับ
ภาพถ่ายซากของบ้านที่โดนไฟไหม้เมื่อครั้งเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ภายในชุมชนอุทัยรัตน์ประดิพัทธ์ซอย สิบห้า ย่านสะพานควายเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า ยี่สิบ หลัง ถือเป็นหนึ่งความทรงจำอันเลวร้ายของเด็กหญิงออนจีรานวลนบที่อาศัยอยู่ภายในชุมชนเลือกที่จะถ่ายภาพสถานที่เกิดเหตุเพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่ได้สัมผัสและพบเจอทั้งควันไฟ การวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอด และการได้เห็นเจ้าของบ้านที่โดนไฟไหม้ร้องไห้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หนึ่งในภาพถ่ายที่ต้องการบอกเล่าเรื่องราวภายในชุมชนของตัวเอง ในโครงการ photostory ภาพถ่ายเล่าเรื่อง
เป็นความทรงจำที่ ครั้งแรกของหนูอะค่ะ ที่เห็นว่ามันไหม้ใหญ่ขนาดนี้อะค่ะ ก็คือว่าในครั้งนั้นที่ไฟไหม้อะนะคะ หนูเห็นคนที่เขาบ้านไฟไหม้อะค่ะ บางคนเขาก็เลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะ เขานั่งร้องไห้บ้าง เขา เขาร้องไห้กันแบบน่าสงสารมากเลย
เช่นเดียวกับอีกหลากหลายภาพถ่ายที่เด็กๆภายในชุมชนช่วยกันถ่ายภาพภายในชุมชนของตัวเอง เพื่อต้องการบอกเล่าสิ่งที่พบเจอชีวิตความเป็นอยู่ สะท้อนออกมาในมุมมองของเด็กๆ ทั้งภาพดอกไม้ กองขยะ บ้านเรือน วัตถุสิ่งของหรือแม้แต่ผู้คนที่อาศัยอยู่ภายในชุมชน เพื่อบอกเล่าให้ผู้คนทั่วไปได้รู้ว่า ภายในซอยเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางเมืองใหญ่ ยังคงมีอีกหนึ่งสังคมที่อาศัยอยู่และการถ่ายภาพยังช่วยในการฝึกสมาธิได้เห็นมุมมองใหม่ๆผ่านภาพถ่ายอีกด้วย
ถ้าสมมติว่าคนอื่นน่ะเห็นแต่ภายนอกใช่ไหมคะว่ามันมีบ้านสวย แต่ว่าถ้าเขาไม่เข้ามาข้างในเขาก็จะไม่รู้ว่าชีวิตความเป็นมาของคนในชุมชนเราจะเป็นยังไงบ้าง บางคนก็ยากจน บางคนก็ ก็ ร่ำรวยพอมีพอกินนะคะ ช่วยฝึกสมาธิใช่ไหมคะ แล้วบางภาพก็ให้ทำให้เราเห็นมุมมองของภาพนั้นด้วย อย่างเช่นถ้าสมมุติเราถ่ายรูปดอกไม้ก็มุมมองมันก็คือแบบว่าสวยร่มรื่นแบบว่าสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งนี้การถ่ายภาพถือเป็นศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งที่จะช่วยในการบำบัดสภาพจิตใจของเด็กๆภายในชุมชน ถือเป็นกิจกรรมที่ทางมูลนิธิสงเคราะห์เด็กยากจน CCF ในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กับทีม Children Mind นำมาใช้ ทำให้ได้เห็นในบางมุมในสิ่งที่เด็กคิดและสนใจ รวมทั้งการได้เห็นปัญหา ฝึกให้เด็กเป็นผู้สื่อสารที่ดี เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาภายในชุมชน เนื่องจากสภาพชุมชนเป็นชุมชนแออัด และหลายครัวเรือนมีฐานะยากจน เพื่อช่วยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กที่ประสบปัญหาที่ไม่ได้รับการตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐาน ให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข
กล้องถ่ายรูปเนี่ยจะเป็นจะเป็นเป็นเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ทำให้เด็กสนุกสนานแล้วก็เออ มันก็จะทำให้เขาสามารถสะท้อนเรื่องราวของตัวเองออกมาได้อะค่ะก็จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับงานศิลปะทั่วๆไปแต่ว่าก็จะเป็นอีกแค่รูปแบบหนึ่งเท่านั้นเองอะค่ะอย่างหัวข้อที่เราให้ไปก็จะเป็นเรื่องของชุมชนเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เขาสนใจในชุมชนแล้วจริงๆอะคืออะไรหรือว่าเขามองเห็นปัญหาในชุมชนเขายังไงบ้างในบางแง่บางมุมหรือบางภาพเนี่ยก็จะเป็นรูปที่เราแบบ ไม่สามารถที่จะเป็นคนถ่ายเองได้อะค่ะแล้วก็เห็นถึงความสัมพันธ์ภายในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อต้องการให้เด็กนะครับ ใช้ ภาพถ่ายนะครับเล่าเรื่องชุมชนของตัวเองนะครับ อาอาจจะเป็นลักษณะของ กายภาพทั่วไปของชุมชนนะครับหรือว่าอาจจะเป็น วิถีชีวิตของคนในชุมชนเป็นต้นนะครับเขาเด็กๆเหล่านี้ก็จะเอาภาพนะครับที่ ที่คนไม่ค่อยจะมอง โฟกัสเข้าไปนะครับเด็กก็จะนำออกมา สู่สายตาคนในชุมชนนะครับซึ่งจะจัดเป็น บอร์ดนะครับโดยปริ้นภาพออกมานะครับก็จะเป็นเรื่องเล่าของเด็กๆครับ
โครงการ photostory ภาพถ่ายเล่าเรื่อง เป็นโครงการเพื่อมุ่งเน้นให้เด็กและเยาวชน ได้ฝึกทักษะการใช้กล้องภาพถ่ายดิจิทัล โดยเรียนรู้เทคนิคและมุมมองในการถ่ายภาพ เพื่อการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ผ่านเรื่องราวของชุมชนของตัวเอง นำเสนอในรูปแบบของ photobook โดยน้องๆจะคัดเลือกภาพที่ตัวเองต้องการบอกเล่า ผ่านฝีมือการถ่ายภาพของตัวเอง ปัจจุบันมีเด็กในชุมชนอุทัยรัตน์ที่อยู่ในโครงการ CCF จำนวน เจ็ดสิบหก คน โดยส่วนใหญ่อยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ซึ่งที่นี่ถือเป็นพื้นที่เปิดใหม่ สุกฤตพานิชกิจดำรงถ่ายภาพ ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน